ขอบคุณครับ สวัสดีครับ กราบนมัสการครับพระคุณเจ้าครับ ผมธนพลธรรมรังสีครับ เอ่อ รู้สึกโล่งใจนะครับ พูดต่อหลังพี่สมานเนี่ยนะครับ อันแรกก็คือทุกคนตื่นนะครับ อันที่สองก็คือ ตอนแรกผมก็จะต้องคิดว่า เออ เดี๋ยวผมมีสไลด์ที่อาจจะชวนให้ท่านไม่อยากทานข้าวอะไรบ้าง แต่ว่าสไลด์แกโหดกว่าเยอะครับ ผมก็เลยพูดต่อได้เลยนะครับ เอ่อ เครื่องดื่ม alcohol ไม่ใช่สินค้าธรรมดานะครับ สินค้าที่ต้องควบคุม เอ่อ เมื่อกี้พี่สมานเนี่ยได้ได้เอาเคสของนักศึกษาที่เวเนซุเอลา คนที่ไม่ได้ดื่ม แล้วก็ถูกไฟคลอกใช่ไหมครับ เมื่อวานนี้ถ้าใครตามข่าว ผมอ่านหนังสือพิมพ์นะครับ ก็เจอข่าวคุณครูคนหนึ่งที่จังหวัดนครปฐม พอได้ข่าวไหมครับ คล้ายกันมากเลยครับ เรียกว่าถูกไฟไหม้ แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ซึ่งโอ้โหสาหัสมากนะครับในทางการแพทย์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี้ ปรากฏว่าแกไปแต่งงานกับผู้ชายอยู่คนหนึ่ง แกแต่งงานผู้ชายคนหนึ่งแล้วก็ผู้ชายคนนี้ก็ดื่มเหล้าจนเสียการเสียงานก็ไม่มีงานทำ แล้วก็แยกกันอยู่ แยกกันอยู่เพราะทนไม่ไหวนะครับ เอาลูกออกมาอยู่อีกบ้านหนึ่ง แต่ว่าคุณครูคนนี้นะครับ เพื่อนร่วมงานก็บอกเป็นคนขยันมากเลย อุตส่าห์ออกรถมอเตอร์ไซค์ให้ กะจะให้อดีตสามีเนี่ยนะครับ ไปเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างเพื่อมีรายได้บ้าง ก็ไม่ ไม่ไปทำงานครับ ก็นั่งดื่มเหล้าแล้วก็ขอเงิน แล้วก็วันที่เกิดเหตุเนี่ยก็คือไม่สบาย เมียก็ซื้อยา คุณครูคนนี้นะครับ ก็ซื้อยาไปป้อน แล้วก็ในจังหวะเมาไปท่าไหนก็คือราด ราดเบนซิน จุดไฟเผาต่อหน้าลูกสองคนนะครับ เอ่อ ถามว่าถ้าคุณครูคนนี้ทราบมาก่อนไหมครับว่าผู้ชายคนนี้มีนิสัยแบบนี้ ถ้าทราบมาว่าเขามีนิสัยแบบนี้เขาจะแต่งงานกับคนแบบนี้ไหมครับ เหล้าสามารถเปลี่ยนคนที่ครั้งหนึ่งคนที่คุณครูก็น่าจะมีความรู้มีความสามารถมีวิสัยทัศน์ในการมองคนระดับหนึ่งล่ะ ว่าดีเหมาะสมเป็นคู่ชีวิต เปลี่ยนเขาเป็นคนที่มาฆ่าชีวิตเขาได้นะครับ ในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยนะครับ เมื่อเดือนที่แล้วมีวัยรุ่นสองคนที่จังหวัดภูเก็ต นั่งดื่มเหล้า ดื่มไปดื่มมา อ้าวเงินไม่พอ ขาดไปกี่บาทครับ สามร้อยบาท ไม่รู้จะทำยังไง ก็จะไปจี้นักท่องเที่ยว จี้ไปจี้มาก็แทงนักท่องเที่ยวชาวออสเตรเลียตายไป ข่าวตีไปทั่วโลกนะครับ ประเทศสิงคโปร์รีบออกข่าวทันทีว่าภูเก็ตเป็นเมืองที่ไม่ปลอดภัย ความเสียหายครั้งนี้มีมูลค่าเท่าไหร่ เกินสามร้อยบาทแน่นอน เกินค่าเหล้าที่เขากินไปแล้ว แน่นอน นั่นคือมูลค่าที่เราจะนับได้ยากนะครับ คนที่มีนักดื่มหนักอยู่คนหนึ่งในใกล้ชิดนักดื่มคนหนึ่งนะครับ มีงานศึกษาบอกว่าคุณภาพชีวิตของคนที่ดูแลนะครับ ของคนที่อยู่ด้วยเนี่ย เทียบเท่ากับคนที่ต้องดูแลคนเป็นอัลไซเมอร์หนึ่งคน การมีนักดื่มหนักหนึ่งคน มีคุณภาพชีวิตเท่ากับมีอัลไซเมอร์ในครอบครัวหนึ่งคน เพราะฉะนั้นบอกว่า เอ่อ เหล้าไม่ได้กระทบเฉพาะคนดื่มแน่นอน เขาแบกรับเพียงส่วนน้อยของผลกระทบนะครับ ส่วนที่ส่วนใหญ่ของผลกระทบก็ออกจากพวกเรานี่แหละครับ พวกเราช่วยกันจ่ายภาษี ช่วยกันดูแลต่างๆนะครับ เอ่อ พูดถึงอนาคตของเยาวชนนะครับ ผมก็พูดถึงสมองแล้วกันนะครับ รูปนี้ดูจิ๊บจอยไปเลยนะครับ เทียบกับสไลด์ของคุณหมอสมานนะครับ เอ่อ สมองคนพัฒนาได้ถึงอายุ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ปีนะครับ ความเชื่อใหม่ของเราก็คือน่าจะถึงได้ ยี่สิบห้า ปี นะครับ ยิ่งสีครึ้มๆ สีฟ้าสีเขียวก็แสดงว่า สมองพัฒนาดีนะครับ ตอน เอ่อ จะเห็นว่า ถ้าดูกล่องรูปซ้ายนะครับ รูปขาวดำนะครับ เอ่อ ข้างซ้ายบนนะครับ เป็นรูปด้าน ด้าน ด้านข้างแล้วก็ด้านบนของสมองคนปกตินะครับ นี่คนแก่ก่อนนะครับ เอาคนแก่ปกตินะครับ แถวกลางนะครับ แถว บี เนี่ยเป็นคนแก่ที่เป็นโรคอัลไซเมอร์ หรือความจำเลอะเลือนเนี่ยนะครับ ก็เราจะเห็นว่าเริ่มมีพื้นที่มากนะครับ แถวล่างสุดเนี่ยเป็นสมองของคนแก่ที่ติดเหล้า โอ้โห ยุ่ยเหมือนแมงกะพรุนใช่ไหมครับ นี่ของคนแก่นะครับ กินเหล้ามานานๆ แต่เรามาดูความรู้ใหม่ว่าทางขวาเนี่ย อันข้างซ้ายนี่เรารู้มานานแล้วนะครับ แต่ทางขวาเนี่ยแหละเป็นความรู้ใหม่ว่า สมองพัฒนาถึง ยี่สิบห้า ปี ด้านขวาเนี่ยนะครับ คนที่กินกับคนที่น้องผู้หญิงนะครับ เปรียบเทียบกันนะครับ คนด้านซ้ายเนี่ยเป็นด้านที่ปกติ ปกติก็ถ้ามีสีเยอะๆเนี่ยแสดงว่าสมองมันฟังก์ชันคือทำงานดีนะครับ ติดสีดีนะครับเราจะเห็นว่าคนที่ ดื่ม ดื่มเหล้ามากๆในทางขวาเนี่ยนะครับ ก็จะมีปัญหาว่าสมองไม่ค่อย active โดยเฉพาะส่วนความจำ เพราะฉะนั้นถ้าจำไม่ได้ก็จะเรียนหนังสือไม่ได้ คิดอย่างมีเหตุผลไม่ได้ นะครับ ส่วนทางขวานี่เป็น เป็นผู้ชายนะครับ ก็เป็นลักษณะเดียวกันนะครับ อันนี้ยังไม่ถึงติดแค่ดื่มหนัก ส่วน ส่วนสมองก็สูญเสียไปแล้ว ฟังก์ชันของสมองก็สูญเสียไปแล้วนะครับ อันนี้เราก็ไม่รู้จะวัดมูลค่ายังไงใช่ไหมครับ ต่อไปเป็นสมองของเด็กที่ยังไม่เกิดบ้างนะครับ เวลาคุณแม่ดื่ม ส่วนใหญ่ผมเราทำวิจัยเราพบว่าคุณแม่ที่ดื่ม โดยเฉพาะคุณแม่วัยใสเนี่ย มันเกิดจากการดื่มที่ไม่รู้ตัวว่าตั้งท้องนะครับ คือดื่มก่อนที่จะไปฝากครรภ์ ก่อนที่จะทราบว่าตั้งท้อง เพราะว่าน้องๆผู้หญิงอาจจะต่างดีว่าประจำเดือนที่มันคลาดเคลื่อนไปเนี่ย บางทีมันเราก็คลาดเคลื่อนโดยโดยไว้วางใจใช่ไหมครับ แต่ไม่ทราบว่ามันเกิด ทารกขึ้นมาแล้ว ก็ทำลายสมองนะครับ ด้านซ้ายเป็นสมองปกตินะครับ ด้านขวาเป็นภาพ ตัดขวางนะครับ เห็นว่าสมองของเด็กที่คุณแม่ดื่ม alcohol เนี่ย มันก็จะขนาดสมองก็จะเล็กกว่าอยู่แล้วนะครับ พวกนี้ก็จะหน้าตาแบบสไลด์ของหมอสมานว่าเนี่ยนะครับ อันนี้หน้าตาก็ ผมมี มีความตั้งใจ อยากจะทำอันหนึ่งนี่เอามาเผยแล้วกันนะครับว่าผมอยากจะไปเก็บข้อมูลที่ บ้านเด็กกำพร้าอยู่ แต่ว่าจะติดขัดเรื่องจริยธรรม ผมเชื่อว่าเราเราไปเยี่ยมเขาบ่อยๆนะครับ ผมดูด้วยสายตาเนี่ย ผมคิดว่า จำนวนเยอะทีเดียวที่น่าจะเข้าข่ายนี้ นะครับ พูดถึงพัฒนา ระดับการพัฒนาของจังหวัดนะครับ ผมเอาตัวเลขมาให้ดูนะครับ เมื่อกี้พี่บัญชรพูดถึงแล้วว่าเรื่องเรื่องรายได้เรื่องเศรษฐกิจนะครับ แกนล่างเนี่ยเป็นความชุกของนักดื่มในแต่ละจังหวัดนะครับ ผมทำให้ดูว่าจังหวัดไหนมีนักดื่มมาก จังหวัดนั้นมีรายได้เฉลี่ยน้อย นะครับ จังหวัดไหนมีนักดื่มมาก จังหวัดนั้นมีรายได้ที่เพิ่มขึ้นใน ห้า ปี ผมเอาปี สี่ห้า ถึงปี ห้าสิบ มาให้ดูนะครับว่า คือรายได้ก็เพิ่ม ก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่เพิ่มขึ้นในอัตราน้อยกว่า ในสัดส่วนที่น้อยกว่าจังหวัดที่มีนักดื่มน้อย จังหวัดไหนมีนักดื่มมาก จังหวัดนั้นมีเปอร์เซ็นต์หรือสัดส่วนของครัวเรือนที่มีหนี้สินสูงขึ้น จังหวัดไหนมีนักดื่มมาก มีมูลค่าหนี้สินเพิ่มขึ้นมาก จังหวัดไหนมีนักดื่มหญิงมาก จังหวัดนั้นมีอัตราความพิการแต่กำเนิดมาก จังหวัดไหนมีนักดื่มมาก จังหวัดนั้นมีอัตราการฆ่าตัวตายมาก และปัญหาอื่นๆก็คือ alcohol เป็นภาษาอังกฤษเรียกว่า gateway drug นะครับ หรือเป็นประตูนะครับ เป็นประตูไปสู่ปัญหาอื่นนะครับ สูบบุหรี่เจ็ดเท่า นะครับ การตั้งท้องประมาณสามเท่า ใช้ยาเสพติดก็มีตั้งแต่ห้าเท่านะครับ ถึงยาเสพติดประเภทเบาๆหน่อยก็สามเท่า สองเท่ากว่านะครับ นั้นถ้าหยุดยาเสพติดเนี่ยนะครับ เริ่มที่ alcohol กับบุหรี่ครับ เริ่มหลังจากนี้ก็ช้าไปแล้ว ทฤษฎีของการเร่งนะครับของการใช้สารเสพติดเนี่ยนะครับก็บอกว่า คนเราใช้เวลา นานพอสมควรนะ หลังจากที่เริ่มรู้จักยาเสพติด ทุกชนิดนะครับตั้งแต่เหล้าบุหรี่ไปจนเนี่ยนะครับ แต่เมื่อไหร่ที่เริ่มเหล้า และ pattern หลักของประเทศไทยเยาวชนไทยที่ใช้ยาเสพติดก็คือเหล้าไปบุหรี่แล้วไป hard drug หรือยาเสพติด นะครับ มันมีระยะช่วงในแต่ละเวลาเนี่ยไม่เหมือนกันนะครับ ตั้งแต่เด็กรู้จักคำว่าเหล้า ใช้เวลานาน พอเริ่มดื่มเหล้า เข้ามากเข้าใช้เวลาไม่นานในการเข้าไปหาบุหรี่ ถ้าติดเหล้าและบุหรี่ใช้เวลาไม่นานในการเข้าไปหายาเสพติดอื่น นะครับเพราะฉะนั้นเรามีเวลาในการจัดการเนี่ย กับกับเด็กเนี่ย มากถ้าเราจัดการตั้งแต่เหล้าและบุหรี่นะครับ แนวทางการแก้ปัญหา alcohol กับเยาวชนนะครับ เราต้องใช้ทุกทางที่เป็นไปได้นะครับแต่ควรจะเน้นทางที่ มีประสิทธิผลแล้วก็ได้มีความคุ้มค่า ผมผม ลิสต์มาให้ดูนะครับว่าอะไรที่ได้ผลกับเยาวชนบ้าง อันแรกคือการห้ามโฆษณา โดยสิ้นเชิงนะครับ ประเทศไทยเนี่ย ตอนเรามีพรบควบคุมเครื่องดื่ม alcohol ทุกคนบอกนี่เป็นนี่เป็นแลนด์มาร์คของประเทศกำลังพัฒนาในการจัดการกับปัญหา alcohol นะครับปัจจุบันก็พูดว่าอะไรครับก็พูดว่านี่คือบทเรียนที่ล้มเหลวในการมี partial ban การที่เรามี partial ban เนี่ยตอนนี้เราพิสูจน์ได้แล้วครับว่าจำนวนโฆษณาปริมาณการโฆษณาการเข้าถึงโฆษณาการรับรู้ของเด็ก ไม่ต่างไปจากช่วงที่ไม่มีการควบคุมอะไรเลย เพราะว่าต้องบอกว่าอุตสาหกรรมสุราเนี่ยก็มีเทคนิคที่ล้ำลึกเปลี่ยนไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่าจับปูใส่กระด้งนะฮะฝรั่งก็บอกว่า จับแมวอยู่ด้วยกันครับ herd the cat เอ่อกลุ่มที่สองเป็นกลุ่มเรื่องภาษีและราคานะครับ กลุ่มที่สามคือการจำกัดการเข้าถึงอย่างที่คุณหมอสมานเล่าให้ฟังนะครับเรื่องอายุขั้นต่ำจำกัดพื้นที่ตรงไหนที่เยาวชนอยู่ตรงเยอะๆเช่นเล่นคอนเสิร์ต เอ่อมี มีดนตรีมีกีฬาหอพัก ใกล้ๆโรงเรียนเนี่ยต้องจำกัดการขายอยู่ตรงนั้นนะครับแล้วก็ห้ามการบริโภคในในตรงนั้นอันนี้คือกลุ่มที่เราได้คิดว่าได้ผล ไม่ใช่เราคิดนะครับพิสูจน์แล้วว่าได้ผลส่วนที่ไม่ได้ผลคือการให้ความรู้ครับ การรณรงค์สาธารณะรณรงค์ว่าเหล้าทำลายชีวิต อะไรเงี้ยนะครับไปเฉยๆเนี่ยนะครับหรือการบังคับเยาวชนเข้าสู่การรักษา คนไหนนั่นมาก็เอามาเข้าค่ายเอามาเข้าโรงพยาบาลซะแป๊บเดียวก็กลับไปสู่ในวงจรชีวิตเดิมสิ่งแวดล้อมเดิมก็กลับไปเหมือนกันนะครับส่วนที่ซ้ำให้เลวร้ายลงก็คือการสอนครับ คือการสอนว่าเวลาเข้าไปดื่มเหล้ามีคนมาขอเบอร์เราจะทำยังไง แจก Facebook แจกที่อยู่แทน หรือว่าเวลามีคนมาจับเนื้อต้องตัวเราควรจะทำยังไง หรือที่เลวร้ายเช่นกันคือการส่งเสริมให้ดื่มอย่างรับผิดชอบครับ เพราะจะทำให้เขารู้จัก เข้าใจวิธีการคือคุ้นเคยกับการดื่ม และรู้สึกว่าการดื่มนั้นมันเป็น หน้าที่ของผู้ใหญ่ รู้สึกว่ามันเป็นเป็นอะไรครับเป็นสิทธิพิเศษไม่ใช่หน้าที่เป็นสิทธิพิเศษของผู้ใหญ่ มีเด็กคนไหนไม่อยากเป็นผู้ใหญ่บ้างครับ เขาก็อยากเป็นผู้ใหญ่ และนี่คือถูกตราไว้ว่าคือสัญลักษณ์ของความเป็นผู้ใหญ่ ผมผมตรวจสุขภาพนะครับขออนุญาตตรวจสุขภาพมาตรการที่ ดีที่สุดสามประการนะครับหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Best Buy นะครับองค์การอนามัยโลกแนะนำไว้สามมันทำสามอันนี้นะครับภาษีราคาการเข้าถึงกลุ่มโฆษณาอย่าเรียกสั้นๆเลยนะครับ สำหรับประเทศไทยนะครับภาษีเนี่ยเนื้อหาเรา ความเข้มแข็งของเนื้อหาเราค่อนข้างอ่อน เรามาถึงเต็มเพดานอย่างที่อาจารย์บัญชรเล่าให้ฟังนะครับขยับต่อไปยากแล้วแต่ว่าเมื่อเทียบแล้วตอนนี้น้ำผลไม้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แพงกว่าเบียร์ในในซูเปอร์มาร์เก็ตในร้านสะดวกซื้อแล้วนะครับต่อไปตัวที่จะมา ตัวที่จะถูกกว่าเบียร์ก็คือนมนะครับเป็นอันต่อไปตอนนี้ใกล้เคียงครับตีโค้งมาอยู่ใกล้ๆกัน การบังคับใช้ เนี่ยภาษีของประเทศไทยเนี่ยเราเราเราครอบคลุม ได้ดีค่อนข้างดีนะครับการบังคับใช้ก็ค่อนข้างดีนะครับก็จะมีมีมีประเด็นที่ยังต้องเพิ่มเติมนิดหน่อยนะครับแต่ถือว่าเนื้อหาอ่อนบังคับใช้ดีนะครับการเข้าถึงเนี่ยเนื้อหาเราค่อนข้างดีนะครับเทียบกับมาตรฐานสากล เราไปถึงยี่สิบปีมีพื้นที่ห้ามขายต่างๆครับแต่ว่าการบังคับใช้อ่อน ไม่ว่าจะอ่อนจุดไหนสุดท้ายก็คืออ่อนครับ ส่วนการคุมโฆษณานั้นเราอ่อนทั้งเนื้อหาและการบังคับใช้ครับ แสดงว่าทั้งสามอันเนี่ย สามอันที่เป็นหลักเนี่ย เรายังมีมีมีโจทย์มีการบ้านมีความท้าทายที่เราต้องจัดการนะครับ มาตรการทางภาษีและราคาเนี่ยเนื้อหาเนี่ยควรจะต้องปรับเพิ่มอัตราภาษีก่อนนะครับแล้วก็เน้นความเสมอภาคไม่ให้มีเครื่องดื่มประเภทใดหลุดรอดมาหรือเรียกว่ามีความลักลั่น ขายถูกกว่าตัวอื่นนะครับ การบังคับใช้ก็อาจจะต้องเน้นกับเรื่องสุรานอกระบบนะครับซึ่งอาจจะมีมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ นโยบายควบคุมการเข้าถึงในเนื้อหาเนี่ยอาจจะต้องต่อยอดเนื้อหาที่ดีนะครับเช่นเรื่องเอ่อรอบโรงเรียนจะเอาไหมนะครับหรือว่า การห้ามขายเหล้าปั่นในเป็นการควบคุมที่ตัวสินค้าแบบหนึ่งเหมือนกันนะครับ ส่วนการบังคับใช้เนี่ยผมคิดว่าน่าจะเน้นที่การมีส่วนร่วมให้มากขึ้นนะครับแล้วก็มีการกำหนดเป้าหมายนะครับจะตรวจกี่ล้าน นะครับเราเพิ่งทำไปเมื่อปีที่แล้วว่า เอ่อ เข้าไปซื้อให้เด็กเข้าไปซื้อร้อยครั้งเนี่ยซื้อสำเร็จ เก้าสิบแปดจุดเจ็ด ครั้ง มีที่ซื้อไม่สำเร็จ หนึ่งจุดสามเปอร์เซ็นต์ เอาเอาข้อมูลนี้ไปนำเสนอในการประชุมที่ระดับนานาชาตินะครับ พอคุณอาริกุลนั่งอยู่ตรงนี้ครับพอนำนำเสนอบอกว่าเนี่ยสำเร็จนี่สไลด์สุดท้ายบอกว่าข้อแนะนำเชิงนโยบาย ฝรั่งสวนขึ้นมาเลยครับก็ไปจับมันสิ ไปจับไอ้คนขายมันสินะครับไม่ต้องมาแนะนำในเชิงวิชาการ ส่วนการคุมโฆษณานั้นคงต้องยกเครื่องเนื้อหาครับ แล้วก็พัฒนากลไกเฝ้าระวัง คราวนี้มาถึงการปกป้องนโยบายครับ ผมคิดว่าต้องทำสองประเด็นครับ ประเด็นแรกคือการปกป้องการแทรกแซงจากอุตสาหกรรมสุรา ซึ่งจะพยายามผลักดันนโยบายของเราให้ไปหาอันที่ไม่ได้ผล และอันที่ทำให้เลวร้ายลง มีข้อมูลลับของบริษัทบุหรี่เขาบอก อย่างนี้นะครับ เขาบอกว่า สำหรับตลาดในประเทศไทยแล้ว เขามีความจำเป็นต้อง ทำให้มีเยาวชนสูบบุหรี่วันเริ่มสูบบุหรี่นะครับ วันละ หนึ่งพัน คน เพื่อเขาจะสามารถ รักษาผลประโยชน์ได้เท่าเก่า ผลกำไรได้เท่าเก่า ผมคิดว่าวิธีคิดแบบนี้ก็ไม่คงไม่ต่างจากบริษัท alcohol นะครับ ในการ ทำให้เรามีนักดื่มหน้าใหม่ปีละ สองแสนห้าหมื่น คน ส่วนการปกป้องนโยบายที่สองคือการปกป้องผลกระทบจาก การค้าเสรีทั้งหลายนะครับ ผมไปในในในช่วงที่สองนิดนึงก็คือเรื่อง ผมจะลองถามท่านผู้ฟังนะฮะว่า เราอยากบรรจุอาวุธปืนในข้อตกลงการค้าเสรีหรือเปล่า ทำไม อาวุธปืนนี่ถูกยกเว้นได้ เรามันอยากบรรจุยาบ้าไหมครับ อย่างเฮโรอีนยาเสพติดอื่นเนี่ยนะครับ เราบอกไม่อยาก ลองถามตอบตอบตัวเองนะครับว่าทำไม เราอยากให้การค้าประเวณีเนี่ยอยู่ในข้อตกลงการค้าเสรีไหม หรือเอาเอาให้นิ่มๆหน่อยก็ได้นะครับ เอาหนังสือโป๊ก็แล้วกันนะครับ สุรานะครับ ก่อความเสียหายตายเจ็บพิการนะครับ มากกว่ายาเสพติด สามสิบ เท่า ฆ่าคนมากกว่าอาวุธปืน ประมาณ สิบ เท่า ค้าประเวณีนี่มันอาจจะวัดยากนิดนึงครับ ว่าก่อความเสียหายทางสุขภาพเท่าไหร่ นะครับ ถ้าบอกว่า สุรามีมาช้านาน ยาเสพติดมีมาช้านานเช่นกันครับ เกิดโดยธรรมชาตินะครับ ฝิ่นเนี่ย อาวุธปืนนี่ก็มีมานานนะครับ ตั้งแต่คนเราเปลี่ยนจากหอกมาเป็นปืนแล้วนะครับ ค้าประเวณีนี่ก็ มีมานานเหมือนกันนะครับ ส่งผลต่อผู้อื่นนี่ alcohol ชัดกว่าตัวอื่นมากเลยครับ มีประเด็นทางจริยธรรม alcohol ก็มี มีมิติต่อต้นทุนมนุษย์ เมื่อกี้ผมเล่าไว้ให้ตั้งเยอะนะครับ มีชัดเจนนะครับ มิติทางเศรษฐกิจก็มีนะครับ ก่อผลกระทบเป็นลบต่อระบบเศรษฐกิจ แต่ว่าเรามองสุราเป็นเครื่องดื่ม ธรรมดา เป็นเป็นสินค้าธรรมดาในการเจรจา ที่ผ่านมาการเจรจาทั้งหมด มองสินค้าที่จะยกเว้นหรือไม่ยกเว้นในมิติทางเศรษฐกิจ ถ้ายกเว้นจะขอได้กี่ปีเนี่ยประเทศไทยจะได้พร้อม ก็เป็นมิติทางเศรษฐกิจอีก เราต้องเปลี่ยนมุมมองนะครับ ใน ดับเบิลยู ที โอ ก็มีช่องที่ไม่มีไม่ค่อยมีใครใช้นะครับว่า เรื่องผลกระทบต่อชีวิตสัตว์สิ่งแวดล้อมและคนนั้นนะครับ ผลกระทบทางจริยธรรม alcohol ไม่มีตรงไหนบ้างครับ เราดื่ม alcohol นำเข้าเพิ่มขึ้นในมิติของลิตรแห่ง alcohol บริสุทธิ์นะครับหรือว่าลิตรกับเอทานอลนะครับเพิ่มขึ้นสี่เท่าในสิบปีนะครับหนึ่งปีห้าหนึ่งผมทำให้ให้ดูนะครับ สี่เท่าอัตราการโตของการบริโภคเครื่องดื่ม alcohol นำเข้า สิบสามเปอร์เซ็นต์ ต่อปี สองหลักนะฮะ สมาคม ผู้ค้าชาวยุโรปนะครับผู้พ่อค้าเหล้าชาวยุโรปนะครับหรือเซปส์เนี่ยนะครับ เขาบอกว่าประเทศไทยเนี่ยเป็นตลาดใหญ่อันดับแปดของเขา นะครับในเชิงในเชิงปริมาณในเชิงมูลค่าเรายังไม่รวยเท่าไหร่นะครับแต่เป็นอันดับสิบแปด นะครับ เขามีจุดยืนชัดมากว่าเขาจะใช้ประโยชน์และกันผลักดัน การเจรจาการค้าเสรีต่างๆนะครับ เซฟเนี่ยนะครับพูดถึงอย่างนี้นะครับพูดถึงว่า ให้ อี ยู เนี่ย ไปเร่งเจรจาการค้าทั้งระหว่างประเทศหรือ bilateral ประเทศกับประเทศนะครับหรือว่าเป็นกลุ่มกลุ่มประเทศหรือ regional free trade agreement เขาก็เป็นหนึ่งในคนที่พยายามผลักดันเหมือนกันอยู่ที่เบื้องหลังเนี่ยนะครับเบื้องหลัง และเขาบอกว่าอย่างนี้ครับเขาบอกว่ากลุ่มการค้าเนี่ยที่ขีดเส้นใต้ข้างล่างเนี่ยนะครับ สนับสนุนให้ อี ยู เนี่ยนะครับไปเปิดการเจรจากับเกาหลีใต้อาเซียนอินเดียและรัสเซีย เพราะว่าประเทศเหล่านี้เนี่ยแสดง ว่าตลาดมีมีศักยภาพสูงมี promising growth เติบโตอย่างน่าสนใจสำหรับประเด็นเหล้า เราเห็นคนที่อยู่เบื้องหลังนะครับ ข้อตกลงการค้าเสรีทั้งหมดเนี่ยนะครับเขาบอกว่า เขาอยากจะเห็นเรื่องการเติบโตทางเศรษฐกิจความมั่งคั่งทางสังคมหรือ social prosperity นะครับ เขาอยากเห็นความหลากหลายเราสินค้าผู้บริโภคเพิ่มการเพิ่มการแข่งขันและลดราคา ถ้ามันเป็นหัวกะหล่ำปีก็ดีครับ ถ้ามีหัวกะหล่ำปีใหญ่เล็กมาจากออสเตรเลียมาจากจีนมาจากประเทศนู้นประเทศนี้มาแข่งกันคนเรามีทางเลือกเออประเทศออสเตรเลียนี่เขียวกว่าจีนนะคุณค่าทางโภชนาการดีกว่าราคาถูกกว่าอันนี้ดีครับ สถานการณ์ที่เขาคาดว่าจะเกิดขึ้นสำหรับสินค้าทั่วๆไปก็คือคือทุกสินค้านะครับคือราคาถูกลงแข่งขันกันมากขึ้นการตลาดรุนแรงขึ้น และประสิทธิภาพทางเศรษฐกิจสูงขึ้นจากการเพิ่มการผลิตและการบริโภค ทั้งหมดนี้ใช้ไม่ได้กับการควบคุมนโยบายควบคุม alcohol ยาสูบนะครับ เราไม่เคยอยากเห็นภาพนี้เลยว่า alcohol ยาสูบราคาถูกลงผู้ประกอบการแข่งขันกันดุเดือดมากขึ้นนะครับการบริโภคมากขึ้น ผลกระทบจากข้อตกลงการค้าเสรีนะครับก็แบ่งเป็นสามประเภทคือ ผลต่อ อุปทาน หรือ supply นะครับอุปสงค์ก็คือ demand นะครับ ผลต่อนโยบาย alcohol เดี๋ยวผมจะค่อยๆไล่ฟังครับ ผลกระทบต่อต่อ supply ก็คือมีสินค้าให้เลือก มากขึ้นนะครับ หลากหลายมากขึ้น ผลต่ออุปสงค์ก็คือเกิดจากการทำงานตลาดที่สูงขึ้น มันก็มีความมีโฆษณารุนแรงแข่งกันรุนแรงคนก็ความต้องการมากขึ้น ต้องอย่าลืมเป็นเด็ดขาดว่าสินค้าที่จะเข้ามาเนี่ยนะครับ นำเข้าเนี่ย แง่หนึ่งเนี่ยเป็นสินค้าที่มีภาพลักษณ์ที่ดีดึงดูดใจเยาวชน เยาวชนไม่ไม่อยากดื่มเหล้าขาวนะ แต่อยากดื่มวิสกี้นำเข้า ส่วนผลกระทบต่อต่อนโยบายนะครับ ถ้าถ้าเรามองแบบตื้นๆก็บอกไม่เป็นไรเราก็ทำนโยบายของเราแต่ผลผลที่เกิดมา ในในโลกความเป็นจริงก็คือ นโยบายที่จะถูกบ่อนทำลายง่ายเนี่ยนะครับ ผมทำให้ดูนะครับว่าความเสี่ยงต่อการค้าเสรีนะครับ คือภาษีการเข้าถึงและการควบคุมโฆษณานั่นเอง และล้วนเป็นนโยบายที่มีมีประสิทธิผลและความคุ้มค่าสูงซะด้วย เรียกว่าเขาจะมาเด็ดเอ่อ เรียกอะไรนะครับผู้นำทัพของเราไปนะครับในการจัดการ เขาจะปล่อยให้ไอ้พวกที่เขียวๆเนี่ยจะเหลือได้นะครับพวกการให้การรักษาเนี่ยเพราะว่ามันเป็นมิติทางจริยธรรมการรณรงค์การให้ความรู้การฝึกอบรมพนักงานอย่าเสิร์ฟเยอะอย่าอะไรเนี่ยครับก็พวกนี้จะรอดพ้นได้ ผลกระทบที่มองไม่เห็นอีกอันหนึ่งก็คือเวลาเขาขู่ฟ้องเนี่ยเรากลัวไหมครับมีใครชอบเป็นคดีความขึ้นโรงขึ้นศาลไหมครับ ขู่ว่าจะฟ้องเนี่ยเราก็ชนะ ผู้นำประเทศผู้กำหนดนโยบายในประเทศกำลังพัฒนาเนี่ยมีความกริ่งเกรง การถูกฟ้องมาก หรือว่าภาษาอังกฤษเขาบอกว่า อะไรครับเอฟเฟกต์ของ chilling effect หรือการสั่นนะครับสั่นกลัวนะครับหรือว่าปอดก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้น มันมีตัวอย่างมากมายที่ประเทศที่ ถูก ถูกท้าทายบางครั้งก็หลุดรอดมาได้นะครับฝรั่งเศสเนี่ยหลุดรอดมาได้เขาสามารถปกป้องนโยบายในการควบคุม การโฆษณาของเขาได้แต่หลายๆประเทศไม่รอดครับ แล้วไม่รอดนี่ไม่รอดถาวรนะครับ ถ้าถามว่าทำไมเราเราถึงตอนทำสัญญากับอาเซียนทำอาฟต้าเมื่อปีนู้น เราไม่ทำไมถึงเราไม่เคยเคลื่อนไหวกันเลย เราลองถามพี่สงกรานต์นะครับว่าทำไมตอนนั้นเราไม่เคลื่อนไหวกันเลย ข้อมูลเรายังไม่ชัดครับ เราก็ยังไม่เข้มแข็งกันด้วย เราไม่เคยมารวมกันตัวกันทำแบบนี้ และที่สำคัญก็คือเราไม่มีข้อมูลที่ชัด แต่ปัจจุบันนี้เราข้อมูลเราชัดแล้ว ว่ามันมีผลต่อ supply มีผลต่อ demand และมีผลต่อนโยบายของ alcohol เราถึงลุกขึ้นมาปกป้องครับ ทำเท่าที่ทำได้ ที่เซ็นแล้วเราก็ต้องหาทางจัดการ ที่ยังไม่เซ็นเราต้องไม่เซ็นต่อ เราไม่ควรอ้างว่าพอเซ็นแล้วทุกอย่าง เหมือนเหมือนหลายๆท่านบอกว่าถ้าลูกสาวเราเสียตัวให้ใครแล้ว ต่อมาใครจะข่มขืนก็ต้องยอม เหมาะสมอยู่หรือเปล่าครับว่า สินค้าไม่ธรรมดาอย่าง alcohol เนี่ยไปแลกกับสินค้าอื่น เราไม่ได้มองมิติเศรษฐกิจต่อเศรษฐกิจตัวเงินต่อตัวเงิน ไม่ได้ alcohol ไปแลกกับหมูเห็ดเป็ดไก่ใช่ไหมครับเป็นตัวเงินต่อตัวเงิน เรามองมิติที่มีผลต่อสุขภาพและจริยธรรมนะครับ ยอมไปก่อนค่อยๆแก้ปัญหาทีหลังนะครับ หรือว่าเรามาค่อยสอนเด็กเรานะครับ หรือแค่บอกว่าเอาสุราออกทางเขาไม่เจรจาด้วย เราเอาออกเหตุผลทางสุขภาพและจริยธรรมนะครับ เราไม่ได้ออกทางเขามาด้วย ถ้าเป็นการ์ตูนมันก็เห็นเห็นตาแล้วก็มีเครื่องหมายดอลลาร์อยู่นะครับ เราพูดถึงสุขภาพและจริยธรรมครับ ขอบพระคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะคุณคุณหมอทศพลนะคะ